สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ว่านมงคลที่ช่วยเก็บเงินเก็บทอง เสริมโชคลาภการค้าขาย แถมยังมีคุณด้านเมตตามหานิยม ขับไล่คุณไสย นั่นก็คือว่านถุงเงินถุงทองค่ะ ซึ่งแอดมินได้นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนไปรับชม หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ แอดมินฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ หรือจะกดแชร์ เพื่อแนะนำเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทาน ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ดูด้วยกันนะคะ ว่านถุงเงินถุงทอง หรือต้นมิกกี้เมาส์ต้นถุงเงินถุงทอง หรือว่านถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นต้นไม้ตระกูลอาราซิเอค่ะ หรือต้นไม้ตระกูลเดียวกับต้นบอน เขามีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเขตร้อน และแถบแคริบเบียนค่ะ ลักษณะของว่านถุงเงินถุงทองนะคะ จะมีจุดเด่นที่ลวดลายด่างขาวและด่างเหลือง ตัดกับพื้นใบที่มีสีเขียว ดูแล้วสวยงาม แปลกตา อีกทั้งปลายใบนะคะ ยังขมวดเข้าหากัน คล้ายกลวย หรือคล้ายถุงค่ะว่านถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นว่านที่มีหัว คล้ายเผือกอยู่ใต้ดิน ใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยวคล้ายรูปหัวใจ แต่ใบจะใหญ่แล้วก็กว้าง ปลายใบแหลม แล้วก็มีหลากหลายรูปทรงนะคะ ขอบใบโค้งงอ พริ้ว มีลักษณะคล้ายๆกับคลื่นค่ะ ส่วนโคนใบของเขานะคะ จะเว้าลึกถึงสะดือเลยล่ะค่ะ หูใบจะยาวลึกแล้วก็ห่างจากกันอย่างเห็นได้ชัด ก้านใบยาว อวบน้ำ สีเขียวเข้ม ซึ่งแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ หนึ่ง ถุงทอง ใบที่เป็นถุงทองจะมีพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มสด ตัดกับขอบใบสีเหลือง หรือว่ามีใบด่างรอยด่างสีเหลืองค่ะ บางครั้งก็มีสีเหลืองอ่อนถึงสีเหลืองเข้มตามขอบใบ หรืออีกซีกหนึ่งของใบ ซึ่งมีลวดลายด่างแตกต่างกันออกไป ขอบใบของเขาจะมีความพริ้วไหวเป็นคลื่น ส่วนกระดูกใบหรือเส้นกลางใบจะเป็นสีเหลือง หรือสีขาวดูชัดเจนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ปลายใบจะม้วนเข้าหากัน หรือว่าขมวดรวมกันคล้ายถุง จึงเรียกว่าถุงทองค่ะ สอง ถุงเงินนะคะ ใบที่เป็นถุงเงินจุดเด่นก็คือว่าจะมีลายด่างสีขาวแตกต่างกันออกไปค่ะ ตัดกับพื้นใบสีเขียว มีขอบใบเป็นสีขาว แล้วก็ตามขอบใบจะเป็นพริ้วเป็นคลื่น ดูแล้วอ่อนช้อยสวยงามค่ะ ส่วนกระดูกใบหรือเส้นกลางใบจะเป็นสีขาว หรือสีขาวอมเขียวดูชัดเจนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่ปลายใบของเขาก็จะม้วนเข้าหากัน แล้วก็ขมวดรวมกันคล้ายถุง จึงเรียกว่าถุงเงินค่ะ ว่านถุงเงินถุงทองนั้นนะคะ ในต้นหนึ่งจะมีทั้งใบด่างเหลืองด่างขาว ผสมกันไปในหนึ่งต้นค่ะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นสีเดียวล้วนๆก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ และปกติใบของต้นว่านจะมีแค่สามใบ แล้วเมื่อมีใบที่สี่งอกขึ้นมา อีกใบก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วก็แห้งไปค่ะส่วนดอกของว่านชนิดนี้นะคะ ช่อดอกจะออกตามซอกของกาบใบค่ะ เป็นช่อเชิงลด มีกาบแล้วก็มีสีเหลือง ปลีของดอกจะค่อนข้างเรียวยาว แล้วก็เวลาดอกบานจะมีกลิ่นหอมค่ะ ความเชื่อว่านถุงเงินถุงทอง โบราณนะคะเชื่อว่าว่านถุงเงินถุงทองนั้นเป็นไม้มงคล เป็นว่านมงคลค่ะ หากบ้านใดปลูกต้นว่านถุงเงินถุงทองไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะให้คุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม อีกทั้งช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย และช่วยกันคุณไสย เสริมโชคเสริมลาภ เรียกทรัพย์ให้กับผู้ที่ปลูกไว้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีคุณมากสำหรับพ่อค้าแม่ขาย หรือคนที่ทำธุรกิจ เพราะว่าจะทำให้ค้าขายดี ลูกค้าเข้าร้าน มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย อีกทั้งมีความเชื่อว่าทำให้เก็บเงินเก็บทองอยู่นั่นเอง เพราะว่าพ้องกับชื่อที่ว่าถุงเงินถุงทองนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ว่านชนิดนี้ยังถือว่าเป็นว่านเสี่ยงทายค่ะ โดยให้สังเกตดูจากใบของว่าน หากปลายใบขนวดเข้าหากันคล้ายถุง ดูแล้วสวยงามสมบูรณ์ใหญ่ แล้วก็ที่ต้นของเขามีครบทั้งสามใบ เชื่อว่าอีกไม่นานจะได้รับโชคจากการเสี่ยง หรือจะมีรายรับเข้ามา มีเงินทองคล่องตัว ทำให้เก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำ หากว่านเหี่ยวเฉา คำทำนายก็จะตรงกันข้ามนะคะ เคล็ดลับนะคะ ก่อนรดน้ำว่าน ให้สวดพระคาถาเงินล้าน หรือพระคาถามหาจักรพรรดิก่อนหนึ่งจบ แล้วจึงรดเพื่อเพิ่มความขลังให้กับว่านค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ในเง่าของว่านชนิดนี้จะมีน้ำยางที่ทำให้เกิดอาการคันเมื่อเราไปสัมผัสเข้านะคะ ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านไหนที่บ้านมีเด็กหรือมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ต้องควรระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ การดูแลรักษาต้นว่านถุงเงินถุงทองนั้นนะคะ ต้นว่านชนิดนี้นะคะ จะเป็นพืชที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ชอบดินร่วนค่ะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกเหง้า เขาชอบแสงแดดรำไร แล้วก็รดน้ำวันละครั้งก็เพียงพอค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมทุกท่าน ต้นไม้มงคลหรือว่านมงคลนั้นนะคะ ถือเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ หรือว่าคุ้มครองผู้ที่ปลูกแล้วก็คนที่อยู่ในบ้านตามความเชื่อนะคะ แต่ถึงอย่างไรนั้น ตัวของเราและการกระทำของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นต้องขยันทำงานเก็บออม ทำบุญ รักษาศีล แล้วว่านมงคล ต้นไม้มงคล ก็จะยิ่งช่วยเสริมหนุนนำให้ทุกท่านพบเจอแต่เรื่องดีๆ มีทรัพย์เข้ามา เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ